อยากให้อาจารย์พยากรณ์เกี่ยวกับจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่จะเดินทางเข้าไทยในช่วงพฤศจิกายนปีนี้จนถึงกุมภาพันธ์ปี หกสี่ ค่ะ และรายได้ที่จะเกิดขึ้นด้วย
ผมจะไปพยากรณ์ได้ไง
ภาคการท่องเที่ยวเอาเป็นภาพรวมแล้วกันอาจารย์ มันยังไม่ฟื้นเนาะ
ไม่ใช่ยังไม่ฟื้น
ค่ะ
คุณคุณคิดดูขนาดญี่ปุ่น ขนาดญี่ปุ่นน่ะ คุณรู้ไหมเดือนกันยามีคนเข้าไปท่องเที่ยวในญี่ปุ่นกี่คน
เท่าไหร่คะอาจารย์คะ
หมื่นสามพันคน
อืม
แล้วในหมื่นสามพันคนเนี่ย เป็นคนที่เหมือนกับเป็นนักธุรกิจเป็นอะไรคือ visitor
ค่ะ
นักท่องเที่ยวจริงๆเนี่ยไม่มี
ค่ะ
ร้อยละเก้าสิบเก้าหายไป
ค่ะ
ขนาดญี่ปุ่นนะ
อืม
ของเราก็เหมือนกัน
ของเราก็คาดการณ์ว่าเศรษฐกิจเนี่ยกว่าจะฟื้น
คือปีนี้ไม่ต้องพูด
ปีหกสี่
หกสี่ก็ยังพูดไม่ได้เลย
อ๋อ
ผมว่า คือ อย่างที่เห็นมาสามสิบคนร้อยคนสองร้อยคนอย่างนี้เราไม่เรียกว่านักท่องเที่ยว
แล้วเรียกอะไรคะ
เดินไปเดินมา
<laughs> เขาให้เฉพาะกลุ่ม แล้วก็มีพื้นที่ให้อยู่ด้วยเออ
เออ คือเป็นหนูตะเภาอะ
ค่ะ
เพื่อที่จะต่อยอดอะไรเงี้ย
ก็เป็นโครงการนำร่องนั่นเอง
คือยังไม่ต้องไปคิดอะเรื่องท่องเที่ยวแม้แต่เราจะไปเที่ยวต่างประเทศก็ไม่ต้องคิด
ค่ะ ค่ะ
เขาจะมาเที่ยวบ้านเราเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติก็ยังไม่ต้องคิด
ค่ะ
ตอนนี้คิดไม่ได้เลยเสียเวลาคิด
ค่ะ เอาเป็นว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันจะย่ำแย่หรือว่าหดตัวอยู่ประมาณสักสองปีด้วยกันกว่าจะเห็นเรื่องของการฟื้นตัว
เอ อนั่นเอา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 ภาพใหญ่อย่างนั้นก่อน
ภาพรวมเป็นแบบนี้นะคะ